ราชาแห่งวงเวทตอนที่ แปดสิบสี่ ฉีกออกเป็นชิ้นๆ ณ ตำหนักเจ้าเมือง เลยทางเดินเข้าไปยังประตู ผ่านไปยังลานที่พัก ข้ามสวนขนาดเล็ก ทุกๆตารางนิ้วนั้น เต็มไปด้วยทหารองครักษ์ประจำการอยู่เต็มไปหมด เหล่าทหารอีกหลายหน่วยก็ออกลาดตระเวนไปมา ซึ่งต่างก็เฝ้าระวังมากกว่าเดิมหลายเท่าเลยทีเดียว ภายในห้องที่สงบเงียบงัน เต็มไปด้วยกลิ่นอายของน้ำยาที่คละคลุ้งไปหมด บนเตียงนั้นมีเด็กสาวอายุ สิบห้าถึงสิบหก ปีที่นอนโรยระรินอยู่ ดวงตาทั้งสองข้างของนางได้ปิดสนิท สีหน้าของนางนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ทุกการหายใจของนางเองก็สร้างความเจ็บปวดให้กับนาง ราวกับจะฉีกนางออกเป็นชิ้นๆ <coughs> เมิ่งหญิงหญิงได้กดสองคู่ของนางไว้ ก่อนที่จะไอออกมาอย่างรุนแรง ในตอนนั้นก็มีโลหิตไหลออกมาจากปากน้อยๆของนางด้วย ก่อนที่นางจะใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดปากเอาไว้อย่างรวดเร็ว อกทั้งสองข้างของนางก็สั่นสะท้านอย่างรุนแรง ปรากฏท่าทางที่ดูย่ำแย่เป็นอย่างมาก บางครั้งบางคราว อาการก็ทรุดเป็นพักๆเช่นกัน เมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อหญิงหญิงในสิบวันที่แล้ว ทั่วทั้งร่างของนางที่ดูงดงาม ใบหน้าเล็กๆที่ดูเฉิดฉายประณีตงดงาม หากแต่ในตอนนี้กลับซีดขาว แทบมองไม่เห็นสีโลหิตเลยแม้แต่น้อย ในเวลาเดียวกัน นางได้พยายามอดกลั้นไม่ให้ไอออกมา เพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นนั้นต้องเป็นห่วง ด้วยท่าทางที่อ่อนล้าของนางตอนนี้ จะมีใครกันล่ะที่จะไม่สงสารนางกัน และในเวลาเดียวกันที่นอกห้องนั้นก็มีเสียงฝีเท้าดังผ่านเข้ามา เมื่อหญิงหญิงได้พยายามเช็ดคราบโลหิตออกจากปากของนางให้หมด พร้อมกับจัดการคราบโลหิตที่ผ้าเช็ดหน้า แล้วก็ซ่อนเอาไว้ที่ใต้หมอน ก่อนที่จะห่มผ้าและแสร้งทำเป็นว่าหลับอยู่ หญิงหญิง เจ้าเป็นอะไรมากไหม เสียงที่ชวนหลงไหลนั้นได้ดังผ่านเข้ามา ตื่นเร็วเข้า ตื่นเร็วเข้า ซ่งเทียนเหยียนได้ปรุงยามาให้กับเจ้าแล้ว หญิงสาวที่เพรียวสูงและงดงาม สวมชุดผ้าแพรสีขาวล้วนก้าวเดินเข้ามา นางถือชามยาเข้ามาด้วย พร้อมกับนั่งลงข้างๆเตียง นี่ ดื่มนี่เร็วเข้า มันจะช่วยให้อาการบาดเจ็บของเจ้าดีขึ้นนะ เมื่อหญิงหญิงก็ลืมตาขึ้นมา ทันใดนั้นก็ลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว ใบหน้าของนางนั้นได้ฝืนยิ้มออกมาด้วยท่าทางสบายดี ก่อนที่จะใช้มือหนึ่งกุมที่หน้าอกของตัวเองและพูดว่า ข้านอนพักตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นมากแล้ว ท่านพี่น่ะไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงข้าหรอกนะ ที่จริงแล้วนั้น อาการบาดเจ็บของข้าก็ไม่ได้หนักหนาเท่าไหร่นัก ข้าแข็งแรงดี จะดีหรือร้าย ข้าก็ได้ฝึกวิชากายานิรันดรอบแสงดารามาแล้วนะ ถึงเจ้าชั่วพวกนั้นจะต้องการสังหารข้าก็ตามทีเถอะ เมืองชิงอู่ก็ถอนหายใจยาว นี่ เจ้าอย่าได้มั่นใจขนาดนั้น ดื่มยานี่ก่อนเถอะ ยาอะไรกันน่ะ กลิ่นมันเหมือนกับไข่เน่ายังไงก็ไม่รู้ เมื่อหญิงได้แสดงท่าทางที่กระวนกระวายใจออกมา ไม่ดื่มได้ไหมอ่ะ ไม่ดื่ม ไม่ได้ เจ้าต้องดื่มนะ เมื่อหญิงหญิงก็แสดงท่าทางที่ไม่เต็มใจนักที่รับชามยานั้นมา และนางก็ได้พูดกับเมิ่งชิงอู่ว่า ตอนนี้ในเมืองเกิดความวุ่นวายเป็นอย่างมาก ท่านพี่เร่งรีบไปดูหอการค้าของพวกเราเถอะ ท่านไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงข้าหรอก ข้าดูแลตัวเองได้ เหินหน้า ข้าคิดว่าในเวลานี้นั้น มันคงจะดีกว่าที่ให้แม่นางหนานกงดูแลทุกอย่างแทนข้า เจ้าเองก็รีบดื่มยาชามนี้แต่โดยดีเถอะ เมิ่งชิงอู่เองจะไม่รู้ได้อย่างไรกันว่า หญิงหญิงนั้นแสร้งทำเป็นเข้มแข็ง นางเองแทบต้องการจะรับความเจ็บปวดแทนน้องสาวของนางเป็นอย่างมาก ทันใดนั้น นางก็คิดบางสิ่งขึ้นมาได้ อืม ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วก็ ข้าคิดว่าชูเทียนเองก็คงจะกลับมาในวันสองวันนี้แหละ หากว่าเขาเห็นเจ้าเป็นเช่นนี้ ใครจะรู้แล้วว่าเขาจะโกรธมากขนาดไหน หากเป็นเช่นนั้นแล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นมานี้ ข้าไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เลยนะ ฮึ จะให้พูดอะไรได้ล่ะ หากชูเทียนรู้ว่าข้าถูกรังแกแล้วก็ แน่นอนว่าเขาจะต้องไม่ลังเลที่จะช่วยข้าแก้แค้นอย่างแน่นอน ด้วยความคิดของชูเทียนนั้น เมื่อหญิงหญิงก็ไม่เคยสงสัยในตัวของเขาเลย ภายในใจของเมื่อหญิงหญิงนั้นค่อนข้างมีความสุขเมื่อคิดถึงชูเทียน ทว่าหากคิดว่าชูเทียนขาดการยับยั้งชั่งใจแล้วก็ ด้วยนิสัยของเขาแล้ว นางก็กลัวว่าหากว่าเขาไปแก้แค้นในทันที มันจะไม่ทำให้เขาเดินเข้าไปสู่กับดักหรอกหรอ ฮ่าไม่ดีแน่ เป็นเช่นนี้คงไม่ดีแน่ เนื่องจากว่าตระกูลฉูและตระกูลเย่นั้นมีผู้เชี่ยวชาญเป็นอย่างมาก พวกเขาทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นผู้ฝึกตนในระดับปลุกดวงจิตอีกด้วย นับว่าพวกเขานั้นเต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก แม้แต่ท่านเจ้าเมืองเองยังไม่พยายามไปประจันหน้ากับพวกเขาตรงๆเลย และจะเป็นไปได้อย่างไรกันที่ฉูเทียนจะจัดการกับคนพวกนั้นทั้งหมดได้ จากนั้นเมื่อหญิงหญิงจึงได้พูดว่า เรื่องที่ข้าบาดเจ็บนั้น ท่านพี่จะบอกเขาไม่ได้นะ อืม โปรดวางใจได้ ข้ารู้นะว่าควรทำเช่นไร จากนั้นเมื่อหญิงหญิงก็ยกชามยาขึ้นมา ก่อนที่จะกลั้นหายใจเอาไว้ พร้อมกับแสดงท่าทางรังเกียจและพูดออกมาว่า เฮ้ย เท่าทรงปรุงยาแบบใดกันมานะ ข้าจะไม่ต้องตายก่อนหรอกหรอเนี่ย ข้าพนันได้เลยว่า ยาที่ฉูเทียนปรุงขึ้นมานั้น ต้องน่ากินกว่าเขาผู้นี้ปรุงมาอย่างแน่นอน และเมื่อคิดดังนั้น เมื่อหญิงหญิงก็อดไม่ได้ที่จะอมยิ้มออกมา ตอนนี้นางต้องเอ่ยถึงฉูเทียนทุกๆ สองถึงสาม คำ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดี แต่ว่านะ ยาของตาเฒ่าซ่งเทียนเหยียนเนี่ยค่อนข้างจะดื่มยากไปหน่อยทว่าก็มักจะมีประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยมอย่างแน่นอน หลังจากที่เมิ่งหญิงหญิงได้ดื่มเข้าไปแล้ว อาการบาดเจ็บของนางก็จะเริ่มดีขึ้นเช่นกัน ซึ่งนางเองก็เริ่มที่จะพึงพอใจกับประสิทธิภาพของยาดังกล่าว และนางก็ได้ตัดสินใจว่าจะต้องรักษาตัวเองให้หายก่อนที่ฉูเทียนจะกลับมา ในเวลาเดียวกันนั้น ที่ด้านนอกก็เกิดความวุ่นวายเป็นอย่างมาก ที่ห้องโถงของคฤหาสน์เจ้าเมืองนั้น ราวกับว่าได้ยินเสียงการถกเถียงกันมาเป็นระยะแล้ว สองสาวเองก็ได้ตื่นตระหนกขึ้นมาในทันที เหมือนว่าสถานการณ์ในตอนนี้ค่อนข้างที่จะตึงเครียดเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าพวกนางทั้งสองจะอยู่ในตำหนักของท่านเจ้าเมืองก็ตามที แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกนางจะปลอดภัยอย่างแท้จริง ดังนั้นแล้วพวกนางจึงรู้สึกหวาดผวาอยู่เช่นกัน จากนั้นเมิ่งหญิงหญิงจึงยกผ้าห่มออก ก่อนที่เท้าทั้งสองข้างของนางจะยกขึ้น และเหยียดก้าวลงมาจากที่นอน เมิ่งชิงอู่ก็เร่งรีบกล่าวปรามนาง นี่บาดแผลของเจ้ายังไม่หายดีนะ เจ้าเองควรที่จะพักผ่อนให้มาก ไม่ควรที่จะขยับร่างกายให้มากนักนะรู้ไหม เมิ่งหญิงหญิงก็ส่ายหน้าไปมาพร้อมกับกล่าวว่า เกิดเหตุใดขึ้น พวกเราควรที่จะไปดูนะ ข้าอยู่เฉยๆไม่ได้หรอก แน่นอนว่าเมิ่งชิงอู่ก็ไม่รู้ว่าจะห้ามน้องสาวของตัวเองอย่างไรดี นางจึงทำได้แค่ประคองเมิ่งหญิงหญิงออกไปจากห้อง ที่ด้านนอกของห้องหลบภัยของเมิ่งหญิงหญิง ที่จริงแล้วนั้นก็เป็นห้องโถงของท่านเจ้าเมือง ซึ่งตอนนี้มีความสับสนวุ่นวายเกิดขึ้น เจ้าเมืองหนานกงอี้ได้สวมชุดเจ้าเมือง นั่งอยู่บนบัลลังก์พร้อมกับเหล่าองครักษ์จากตระกูลหนานกง ที่สวมเกราะหนักเต็มยศยืนอยู่เต็มไปหมดเลย ภายในห้องโถงนั้นมีคนหลายคนที่สวมชุดของราชสำนัก ทั่วทั้งใบหน้าของพวกเขาแสดงท่าทางกดข่มยืนประจันหน้ากับหนานกงอี้อยู่ ชายชราคนหนึ่งได้ถือม้วนกระดาษอยู่ พร้อมกับประกาศเสียงดังว่า หนานกงอี้ ข้าคือผู้ตรวจการเมืองหลวง ขอให้ท่านให้ความร่วมมือในการตรวจค้นกับพวกเราด้วย อืม เจ้าต้องการตรวจค้นด้วยเหตุผลอะไร ไม่คิดว่ามันน่าหัวเราะอย่างนั้นหรือ หนานกงอี้ก็แค่นเสียงออกมา เมื่อวานก่อนเจ้าก็ค้นแล้วนี่ วันนี้ก็มาค้นอีก เจ้าคิดว่าตำหนักเจ้าเมืองของข้านั้นเป็นกองขยะหลังตระกูลของเจ้าหรือไง อย่าให้ข้าต้องโกรธเกรี้ยวนะ จงไสหัวไปให้พ้น หนานกงอี้ เจ้ากล้าแสดงท่าทางเช่นนี้หรือ หึม เมืองเทียนหนานไม่ใช่ของพวกเจ้า ท่าทีของข้าตอนนี้ก็ยังดีอยู่ ตราบเท่าที่พวกเจ้าไม่กระทำการเกินไป ทันใดนั้น หนานกงอี้ก็ยืนขึ้น พร้อมกับหันหลังให้ ก่อนที่เขาจะโบกไม้โบกมือ ส่งแขก เหล่าองครักษ์ของตำหนักเจ้าเมืองก็ได้เข้าล้อมในทันที ไสหัวไปให้พ้น หลังสิ้นประโยคนี้ พลังวิญญาณที่มากมายของลอเฟิงที่ถูกปลดปล่อยออกมา เป็นภูตวิญญาณที่ค่อยๆรวมตัวกันขึ้น กลายเป็นพลังที่ทรงประสิทธิภาพเป็นอย่างมาก ฝ่ามือของเขาได้กวาดไปด้านหน้า ส่งผลให้เหล่าองครักษ์หลายคนปลิวว่อนและลอยละลิ้วได้รับบาดเจ็บกันในทันที นี่มัน เหล่าองครักษ์อีกหลายคนก็เผยท่าทางหวั่นเกรงเช่นกัน เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาผู้นี้เป็นผู้เชี่ยวชาญในระดับปลุกดวงจิต หากต้องการไล่เขาผู้นี้ไปแล้วก็ เกรงว่าจะต้องจ่ายไปด้วยราคาที่หนักหนาเอาการพอควร ใบหน้าของหนานกงอี้ตอนนี้เปลี่ยนเป็นดำมืด พร้อมกับปลดปล่อยพลังวิญญาณที่รุนแรงออกมา ปกคลุมไปทั่วทั้งห้องโถง ทำให้เหล่าคนที่อยู่รอบๆนั้นถึงกับหายใจไม่ค่อยออก ต่อหน้าเจ้าเมืองเช่นข้า เจ้ากล้าทำร้ายองครักษ์ของข้าอย่างนั้นหรือ เจ้าต้องการใช้กำลังกับข้าอย่างนั้นหรือ หึหนานกงอี้ ข้าขอเตือนเจ้านะ อย่าได้แกล้งทำเป็นไม่รู้ หลอเฟิงได้แสดงออกมาว่าเขานั้นหาได้เกรงกลัวไม่ ตอนนี้เหล่าผู้เชี่ยวชาญของตระกูลฉูเองก็ได้มาถึงเมืองเทียนหนานแห่งนี้แล้ว ต่อให้หนานกงอี้มีความสามารถเท่าไหร่ คิดว่าจะเพียงพออย่างนั้นหรือ หลอเฟิงก็กล่าวออกมาด้วยเสียงที่จริงจังว่า พวกเรามาที่นี่มีเป้าหมายอะไร เจ้าควรจะรู้อย่างชัดเจนแล้วนี่ อ๋อ งั้นก็บอกข้ามาสิว่า เจ้ามาที่นี่ต้องการสิ่งใดกันล่ะ เจ้าเมืองหนานกงอี้ก็เล่นลิ้นตอบกลับไป ขณะที่ลอเฟิงกำลังจะเปิดปากพูด เมิ่งชิงอู่ก็ได้ประคองเมิ่งหญิงหญิงที่อ่อนแรงกำลังเดินเข้ามา คิ้วของหนานกงอี้ถึงกับขมวดเป็นรอยย่น เจ้าทั้งสองยังไม่ฟื้นตัวเลยด้วยซ้ำ ทำไมถึงมาที่นี่ รีบกลับเข้าไปเร็วเข้า โอ้ เป็นพวกนางนั่นเอง ดวงตาของลอเฟิงถึงกับลุกวาวเต็มไปด้วยความเย็นชา ก่อนที่จะหันหลังและกล่าวออกมาว่า ในเมื่อไม่สามารถจับฉูเทียนได้ งั้นก็จับพวกนางทั้งสองไปก็แล้วกัน เพราะข้าไม่เชื่อว่าหากทรมานพวกนางอย่างหนักแล้ว ฉูเทียนมันจะยังกล้าหดหัวอยู่อีก บังอาจ หนานกงอี้ได้ระเบิดเสียงออกมา เจ้าอยากจับใครก็จะจับได้อย่างนั้นหรือ เจ้าเป็นถึงเจ้าหน้าที่ราชสำนัก กลับกล้ากระทำการเช่นนี้ออกมาหรือนี่ หลอเฟิงก็เร่งรีบโต้แย้ง เรื่องนี้นั้นมันไม่เกี่ยวกับราชสำนัก ฉูเทียนได้สังหารผู้อาวุโสของตระกูลลอ ท่านลอยังซาน เรื่องนี้ได้สร้างความโกรธเกรี้ยวต่อท่านประมุขมาก ตระกูลลอไม่มีทางรามือจากเรื่องนี้แน่ หนานกงอี้ เจ้าควรที่จะรู้ขีดจำกัดของตัวเองนะ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เจ้าจะสามารถจัดการได้ การที่เจ้าได้เป็นเจ้าเมือง แค่นี้นั้นเจ้ายังไม่พอใจอีกหรือ ข้าขอเตือนเจ้าไว้อย่างนะ อย่าได้กระทำผิดซ้ำซาก ไม่เช่นนั้นแล้ว ทันใดนั้นเจ้าเมืองก็พูดต่อว่า ไม่เช่นนั้นแล้วจะไม่ได้นั่งอยู่ในตำแหน่งเจ้าเมืองอีกอย่างนั้นหรือ ทันใดนั้นเจ้าเมืองหนานกงอี้ก็ยืนขึ้นอย่างเย็นเยือกและกล่าวออกไปอย่างสุขุม ลอยังซานเองก็พูดเช่นนี้เหมือนกันแต่ถึงกระนั้นเขาก็ตายไปแม้แต่ชิ้นส่วนก็ยังไม่เหลือเจ้าคิดว่าจะเดินตามรอยเขาอย่างนั้นหรือ <laughs> ลอเฟิงก็เผยท่าทางที่ตื่นตกใจออกมา เจ้า หนานกงอี้นั้นได้กล่าวออกมาอย่างแข็งกร้าว อย่าให้ข้าต้องพูดอีกครั้งในวันนี้ข้าคือเจ้าเมืองเมืองเทียนหนานไม่ใช่สถานที่ที่จะให้พวกเจ้ามาจุนจ้านได้ใส่หัวไปให้พ้น ดีก็ดีให้มันได้อย่างนี้ ลอเฟิงขบฟันแน่นอย่างเกรี้ยวกราดก่อนที่จะเก็บม้วนกระดาษเข้าแขนเสื้อ เจ้าเมืองหนานกงอี้ได้ตัดสินใจต่อต้านเมืองหลวงข้าขอออกคำสั่งด้วยตำแหน่งเจ้าหน้าที่ตรวจการในเมื่อเจ้าเมืองหนานกงอี้ขัดขวางและซ่อนเร้นโจรร้ายนับจากวันนี้ขอปลดเจ้าจากตำแหน่งเจ้าเมืองเป็นการชั่วคราวข้าจะรับตำแหน่งเจ้าเมืองแทนจนกว่าเรื่องนี้จะมีการสอบสวนอย่างชัดเจน หืมเรียกคืนตำแหน่งเจ้าเมืองอย่างนั้นหรือ ใบหน้าของเมืองชิงอู่และเมืองหญิงหญิงนั้นได้เปลี่ยนเป็นซับซ้อนในทันที แม้ว่าหนานกงอี้จะเป็นเพียงเจ้าเมืองเล็กๆภายในเมืองเทียนหนานแห่งนี้ทว่ากลับมีความหมายที่สำคัญเกินกว่าที่ควรจะเป็นได้ หอการค้าปาฏิหาริย์ที่ดำเนินการอยู่ในตอนนี้ภายในรัฐกลางนั้นมีอิทธิพลมากที่จะกดขี่พวกเขาและในตอนนี้หอการค้าที่เพิ่งเปิดใหม่จะต้องมีบุคคลที่มีอำนาจคอยปกป้องและเป็นร่มเงาเพื่อที่จะสามารถทำให้มีชีวิตอยู่รอดต่อไปได้แต่ในเมื่อตำแหน่งของหนานกงอี้ถูกยึดไปแล้วหอการค้าปาฏิหาริย์นั้นจะมีใครกันล่ะที่จะสามารถเป็นร่มเงาให้ได้ ใบหน้าของลอเฟิงนั้นเต็มไปด้วยความสุขจ้องมองออกไปยังใบหน้าของหนานกงอี้ จากนั้นก็จ้องมองไปยังสองพี่น้องเมืองชิงอู หึมพวกเจ้าทั้งสองน่ะตามข้ามาข้าขอจับกุมพวกเจ้า เมืองชิงอูก็กัดฟันแน่นทันใดนั้นนางก็เดินออกไปด้านหน้า ข้าจะตามเจ้าไปแต่ปล่อยน้องสาวของข้าไปซะ ท่านพี่ไม่นะ เมืองหญิงหญิงนั้นได้หายใจทีใบหน้าเล็กๆของนางก็เริ่มแดงขึ้นมาในทันทีทันใดนั้นอาการบาดเจ็บของนางก็กำเริบขึ้นมาในทันทีก่อนที่จะพ่นโลหิตคำโตออกมาด้วย หญิงหญิง เจ้าเป็นอย่างไรบ้างอย่าทำให้ข้าตกใจเช่นนี้เลย เมืองชิงอู่ก็เร่งรีบประคองเมืองหญิงหญิงขึ้นมาไว้ เฮ้ยแบบนี้ไม่ดีแน่ หนานกงอี้ก็รู้สึกตื่นตระหนก ไปเรียกซ่งเทียนเหยียนเข้ามาเร็วเข้า ลอเฟิงในตอนนั้นก็หัวเราะเสียงดังออกมา หึ ข้าว่าน้องสาวของเจ้าคงจะไม่รอดแล้วแหละ เหล่าองครักษ์ของตำหนักเจ้าเมืองฟังข้าจับโจรร้ายทั้งสองนี่ซะ คนที่ฟังคำสั่งของข้าจะได้รับรางวัลหนึ่งพันเหรียญทองและได้ยศเพิ่มขึ้นอีกสามขั้นหากใครกล้าขัดคำสั่งข้าจะต้องได้รับโทษตามกฎทหาร แน่นอนว่าเหล่าองครักษ์ของตำหนักเจ้าเมืองต่างก็สบตากันไปมาด้วยท่าทางที่กระอักกระอ่วนใจ อย่างไรก็ตามในเวลานั้นเสียงที่คุ้นเคยก็ถูกส่งผ่านเข้ามาในห้อง ไอ้เจ้าแก่สวะหยุดบ้าคลั่งได้แล้ว สองพี่น้องเมิ่งถึงกับตื่นตะลึงเมื่อได้ยินเสียงนี้ ชูเทียน ชูเทียนกลับมาแล้วอย่างนั้นหรือ หนานกงอี้ก็เพ่งพิศหลังจากนั้นก็แสดงท่าทางที่กระกระอ่วนใจออกมา ชูเทียนที่จากไปก่อนหน้านี้หนานกงอี้ได้รับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าตราบเท่าที่ชูเทียนได้จากไปเพื่อจะไม่สร้างความสนใจ เขาจะปกป้องสองพี่น้องเมิ่งชิงอู่และเมิ่งหญิงหญิงให้เป็นอย่างดีแต่ใครจะรู้ล่ะว่าวันนี้เรื่องต่างๆมันกลับออกมาเป็นเช่นนี้กัน ในตอนนั้นภายในหูของทุกคนต่างก็ได้ยินเสียงกระดิ่งที่ดังออกมาอย่างนุ่มนวล แม้ว่าจะเป็นเสียงแผ่วๆทว่ากลับดังสะท้านอย่างชัดเจนราวกับว่าภายในหูของพวกเขานั้นได้รับเสียงที่กำลังถูกสะกดอยู่หลายๆคนถึงกับรู้สึกเหม่อลอยเลยทีเดียว ชายหนุ่มที่ดูมอมแมมจากการเดินทางได้ย่างเท้าเข้ามาภายในห้องโถงเขาสวมชุดสีขาวหม่นที่ดูเปรอะเปื้อนที่ด้านหลังของเขานั้นมีกระบี่เหน็บอยู่และทุกๆก้าวที่เขาเดินมาจะได้ยินเสียงกระดิ่งโบราณสั่นตามมาด้วยเป็นเสียงที่ดังใสกังวานเป็นอย่างมาก ใบหน้าที่ประณีตของเขานั้นถือว่าหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวสายตาที่สดใสกระจ่างราวกับดวงดาราบนท้องฟ้าดวงตาที่ดำสนิทดูลึกล้ำไร้ที่สิ้นสุดลอเฟิงเองก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก ไอ้เจ้าคนนี้มันใครกัน ในตอนนั้นเมื่อหญิงหญิงได้พยายามนั่งอยู่บนพื้นเสื้อผ้าของนางในตอนนี้ก็เต็มไปด้วยโลหิต นางที่มองไปที่ฉูเทียนสมองของนางตอนนี้เต็มไปด้วยความงงงวยและอดไม่ได้เลยที่จะหักห้ามไม่ให้น้ำตาร่วงหล่นออกมาเป็นสาย ฮึมผ่านมากี่วันแล้วนะที่ไม่ได้พบหน้ากันแต่นางในตอนนี้ก็พยายามฝืนยิ้มออกมาในขณะที่เห็นฉูเทียนความเศร้าโศกท้อแท้ทั้งหมดก็มาลายหายไปในทันที ไม่ดีแน่ ฉูเทียนโผล่ออกมาในช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้ได้อย่างไรกันสถานการณ์เช่นนี้ควรที่จะหนีไปตั้งหลักก่อนถึงจะดีนะ ฉูเทียนในตอนนั้นก็สูดหายใจยาว โชคดีนักที่หญิงหญิงยังปลอดภัยอยู่ ฉูเทียนก็ยืนอยู่อย่างสงบและสุขุมก่อนที่จะจ้องมองไปยังลอเฟิง กี่วันแล้วที่เจ้าค้นหาข้า ตอนนี้ข้าก็ยืนอยู่ต่อหน้าเจ้าแล้วนี่ แต่ที่จริงแล้วไม่รู้จักข้าอย่างนั้นหรือ ฮะ ช่างน่าขันจริงๆ เจ้าคือฉูเทียนหรอกหรือ ลอเฟิงและคนของเขาต่างก็จ้องมองออกไปด้วยท่าทางตื่นตะลึง นี่ฉูเทียนกล้าที่จะย่างเท้าเข้ามาหาพวกเขาเองเลยอย่างนั้นหรือ เพราะที่จริงแล้วนั้นพวกเขาได้ค้นหาไปทั่วจนรองเท้าแทบสึก แต่ท้ายที่สุดแล้วชายคนนี้กลับเดินเข้ามาหาพวกเขาเอง ลอเฟิงได้ยืนอยู่อย่างสงบแล้วก็เผยยิ้มออกมาอย่างสุขุม หึคาดไม่คิดจริงๆเลยว่าเจ้าจะกล้าออกมาเอง เจ้าคงจะรู้ชะตากรรมของตัวเองแล้วสินะ ไป ไปจับมันมาให้ข้า แต่ก่อนอื่นทำลายแขนขาทั้งสองข้างของมันก่อน ทันใดนั้นเหล่าผู้เชี่ยวชาญของตระกูลลอก็พุ่งเข้ามาหาชูเทียน แต่ละคนนั้นต่างก็อยู่ในระดับปรุงร่างขั้นสูงสุดกันทั้งนั้น ชูเทียนเองก็หัวเราะออกมาเสียงดัง ฮ่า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  กองกำลังที่ไร้สมรรถภาพและไร้ค่ายิ่งนัก ฮ่าฮ่าฮ่า ทันใดนั้นภูตวิญญาณกระบี่ก็ปรากฏขึ้นในทันที เผยกลิ่นอายกดดันราวกับพยัคฆ์ที่กำลังล่าเหยื่อ พริบตาเดียวหมัดของฉูเทียนก็ทะลวงอกผู้เชี่ยวชาญตระกูลลอ พลังหมัดที่ราวกับค้อนขนาดใหญ่ ฝ่าเท้าที่เปรียบดั่งคมมีด เพียงแค่ปลดปล่อยออกมา เหล่าคนทั้งหลายที่พุ่งตรงมายังฉูเทียน ต่างก็ไปนอนกองอยู่บนพื้น ไม่ตายทันทีก็พิการหรือใช้การไม่ได้เลย ลอเฟิงจึงเผยท่าทางที่ประหลาดใจเป็นอย่างมากออกมา นี่เจ้า เจ้ากล้าสังหารคนตระกูลลออย่างนั้นหรอ ฮึ สังหารพวกมันแล้วยังไงกันล่ะ เจ้าเองข้าก็จะสังหารตามพวกมันไปด้วย ฉูเทียนในตอนนี้เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว เขาได้กระโดดออกไปอย่างบ้าคลั่ง และพุ่งเข้าหาลอเฟิงอย่างไร้ซึ่งลังเล